ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ เว้นไว้แต่ต้นทุนบุญกุศล ทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชน แม้ร่างตนเขายังเอาไปเผาไฟ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เมื่อเจ้ามามือเปล่าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา ครับขอกราบนมัสการ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธร ท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี กราบนมัสการท่านพระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง ครับแล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่าน ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของ นายสง่าคล้ายชูกุล ซึ่งทางคณะญาติพี่น้องได้มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลในการสวดพระอภิธรรม อยู่ที่ศาลาสอง จนมาถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งสรีระร่างกายของนายสง่า คล้ายชูกุล จะได้อำลาจากโลกนี้ไปในการประชุมเพลิง ก่อนที่จะถึงพิธีในการประชุมเพลิงนั้น ก็จะได้มีการประกอบพิธีอันเป็นบุญกุศลครั้งสุดท้าย ที่จะอุทิศให้กับดวงวิญญาณของ นายสง่าคล้ายชูกุลก็คือการทอดผ้าบังสุกุล ได้จัดเตรียมผ้าไว้เป็นจำนวน6ชุดแล้วก็ได้เรียนเชิญท่านที่จะได้ทำการขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ไว้เป็นจำนวนหนึ่ง ครับก่อนนี้ก็คิดว่าคงสมควรแก่เวลาก็จะได้เข้าสู่พิธีการ จะขอเรียนเชิญท่านที่จะได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้นะครับ ผ้าในชุดที่1ครับ จะมีทั้งหมด4ท่าน ขอเรียนเชิญคุณลำพึงคล้ายชูกุล คุณสวัสดิ์คล้ายชูกุล คุณรพีพันธ์ น่วมไม้พุ่ม และคุณวรรณาพรหมเมธ 4ท่านได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลครับ กราบนิมนต์ท่านพระปลัดสมบัติสมจิตโตท่านผู้อำนวยการกองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่สองครับ ขอเรียนเชิญคุณสมศักดิ์โตสัมพันธ์ คุณสายสุนีโตสัมพันธ์ คุณเรวัตโตสัมพันธ์และคุณสมใจบุญช่วย สี่ท่านได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระมนัสชัยกิติสาโรได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่3ครับ ขอเรียนเชิญคุณบุญส่งทองประจง ประธานเครือข่ายผู้ปกครอง โรงเรียนวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระสมนึกมาภากโรได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่ 4 ครับ ขอเรียนเชิญคุณสมบูรณ์ จิตตบูรณ์ เลขาธิการพรรคภราดรภาพได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระทองเตชะปุญโญ ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่ 5 ครับ ขอเรียนเชิญคุณสมชายพวงมาลัย ที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการการศึกษารัฐสภา ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสีได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนที่จะถึงท่านสุดท้ายที่ทางคณะท่านเจ้าภาพ ได้ เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่ของงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร กระผมจะขอกล่าวประวัติของผู้วายชนตามที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้เรียบเรียง นำมาถ่ายทอดให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบโดยสังเขปดังนี้ครับ ประวัตินายสง่าคล้ายชูกุล นายสง่าคล้ายชูกุลเกิดเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2518 บิดาชื่อนายเปลืองคล้ายชูกุล มารดาชื่อบุญรอด คล้ายชูกุล มีพี่น้องรวมกันทั้งหมด 6 คนได้แก่ คนที่หนึ่งพระแสวงคล้ายชูกุล คนที่สอง ลำพึงพวงมาลัย คนที่สาม พระพีพันธ์ น่วมไม้พุ่ม คนที่สี่ สวัสดิ์คล้ายชูกุล คนที่ห้า วรรณาพรหมเมธ และคนที่หกนายสง่าคล้ายชูกุลผู้วายชน นายสง่าคล้ายชูกุล จบการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนวัดอุดมรังสี ประกอบอาชีพ วิ่งวินที่หมู่บ้านบางทอง เป็นคนที่ร่าเริงสนุกสนาน แล้วก็เป็นที่รักของ เครือญาติแล้วก็เพื่อนฝูง สาเหตุการเสียชีวิตเนื่องจากน้ำท่วมปอด ได้จากไป ในอายุเพียง 49 ปี นายสง่าคล้ายชูกุล ได้อำลาจากครอบครัวญาติมิตรไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางความรักและความอาลัยของทุกๆคน ก็ขออำนาจบุญกุศลและผลแห่งกรรมดีทั้งหลาย ที่นายสง่าคล้ายชูกุลได้กระทำไว้ในชาตินี้ จงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย หนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของนายสง่าคล้ายชูกุล ให้ไปสู่สุข ในสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเถิด เจ้าเกิดมาเพราะกรรมนำสิ่งสุข ดีชั่วคลุกชีวิตลิขิตฝัน ยืนสู้โลกสู้ชีวิตด้วยชีวัน แล้ววันนั้นต้องลาลับดับชีวี เรายังคิดถึงอยู่มิรู้หาย แม้ลับกายให้สิ้นทุกข์สุขสดสี ขอกุศลนำดวงใจไร้ราคี สิ้นภพนี้สู่สวรรค์ นิรันดร์เทิน ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้งจากครอบครัวญาติมิตรทุกคน ช่วงเวลาต่อจากนี้จะขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่านได้ลุกขึ้นยืนอยู่ในอาการสงบ เพื่อไว้อาลัย ในการจากไปของนายสง่าคล้ายชูกุลเป็นเวลาช่วงขณะหนึ่ง ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญนั่งครับ ครับแล้วก็มาถึงผ้าในชุดสุดท้ายที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณเฉลาพวงมาลัย สมาชิกวุฒิสภา สภานิติบัญญัติแห่งชาติ ได้เป็นประธานในการทอดผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาสขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับแล้วก็ต้องขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้เป็นประธานในการขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับแล้วก็ต้องขอเรียนให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบนะครับในการขึ้นวางดอกไม้จันทร์บนฌาปนสถานนั้นก็ขอให้ท่านขึ้นทางบันไดด้านข้างของฌาปนสถาน วางดอกไม้จันทร์ที่ด้านหน้าหีบศพด้านบนแล้วก็เดินลงทางบันไดด้านหน้าด้านเดียวนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญทางคณะญาติพี่น้องของนายสง่าคล้ายชูกุลผู้วายชนได้มาพร้อมกันที่บริเวณบันไดด้านหน้า เพื่อแจกของชำร่วยและก็ขอบคุณในน้ำใจของท่านที่เคารพที่มาร่วมงานในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับ ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญชีพให้มลายสูญ แต่ความดีที่ทำไว้ได้ค้ำคูณ ย่อมเทิดทูนแทนซากที่จากไป ขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทร์ได้เลยครับ ครับทางคณะท่านเจ้าภาพญาติพี่น้องของนายสง่าคล้ายชูกุลผู้วายชนต้องขอกราบขอบพระคุณกับ คุณเฉลา พวงมาลัย สมาชิกวุฒิสภาสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการทอดผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงในครั้งนี้ทางคณะท่านเจ้าภาพ ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับและก็ขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของนายสง่าคล้ายชูกุล ก็หากแม้ว่าทางคณะท่านเจ้าภาพญาติพี่น้องทุกคนได้มีการต้อนรับกับบรรดาท่านที่เคารพตั้งแต่คืนสวดพระอภิธรรมจนถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายนั้นอาจจะมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปบ้าง ครับทางคณะท่านเจ้าภาพต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ในสักครู่หนึ่งเมื่อเสร็จสิ้นจากการวางดอกไม้จันทน์เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้เข้าสู่พิธีในการเคลื่อนศพของนายสง่าคล้ายชูกุลเข้าสู่เตาเผาศพ ครับทางด้านบนก็จะได้มีการประกอบพิธีหน้าเตาก่อน ก็อย่างไรแล้วทางคณะญาติพี่น้องทุกคนอย่าได้ขาดในพิธีนี้นะครับได้ขึ้นไปด้านบนเพื่อไปประกอบพิธีในการส่งร่าง พร้อมทั้งท่านที่เคารพทุกท่านถ้าหากว่าวันนี้ท่านยังไม่ติดภารกิจที่ไหนยังไม่รีบกลับ ก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปด้านบนเพื่อไปส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักกันอีกสักครั้งให้ถึงเชิงตะกอน ครับวันนี้ทางคณะญาติพี่น้องทุกๆคนต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครั้งขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ